ย้อนไปเมื่อกว่า สี่สิบ ปีที่แล้ว ในช่วงที่ภาพยนตร์ไทยแนววัยรุ่นวัยรักกำลังเป็นที่นิยมสำหรับตลาดภาพยนตร์ไทย ได้ถือเป็นโอกาสแจ้งเกิดให้กับนักแสดงหน้าใหม่หลายๆคน หนึ่งในนั้นคือกบอนุสราจันทรังสี กบอนุสราเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยรับบทเป็นนางเอกเรื่อง หยุดหัวใจไว้ที่รัก คู่กับปรีชาชนะภัย หรือเล็กคาราบาว
อืมหนูรีผิดหนูรีสมควรตาย อืม ช่วยห้ามหน่อยสิ ถ้าห้ามนะหนูรีจะผูกจริงๆแต่ถ้าไม่ห้ามหนูรีไม่กล้าผูกแล้ว ช่วยห้ามหน่อยสิ หนูรีจะได้ผูกคอตายตายไปสักที
อืม ห้าม
เอ้ย งั้นหนูรีไม่ผูกละ หนูรีกว่าหายใจไม่ออก
และด้วยความสดใสน่ารักของเธอทำให้กบอนุสรามีผลงานแสดงภาพยนตร์ตามมาอีกหลายเรื่อง เช่น สยามสแควร์ คู่กับต้นวงศกรรัศมิทัศน์
อืม เพลงนี้สิคะ ทำไม
ทำไม ของแมคอินทอช
ค่ะ ทำไม ทำไมแอปถึงได้คิดถึง แล้วก็ อีกเยอะแยะที่แอปต้องการคำตอบ แต่แอปไม่เคยได้จากใคร นอกจาก พี่วิทยา
และเคหาดดาว คู่กับตั้มสมประสงค์สิงหาวนวัฒน์
ก็จ๋อมยังไม่มีแฟนนี่คะ
ก็ต้องมีสักวันแล้วนะ โดยเฉพาะผู้หญิงสวยๆอย่างคุณ
กบอนุสรา มีน้องชายเป็นอดีตนักร้องนักดนตรีของวง U H T ชื่อไก่เอกภพจันทรังสี ระยะหลังกบเริ่มรับงานแสดงน้อยลง ก่อนจะเริ่มพลิกบทบาทมารับงานแสดงละครโทรทัศน์ ผู้ประกาศรายการ และกลับมารับงานภาพยนตร์อีกครั้งในเรื่อง แฟนฉัน เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยรับบทเป็นแม่ของเจี๊ยบ พระเอกของเรื่อง ปัจจุบันกบอนุสรายังคงสวยไม่ส่าง เรียกได้ว่าการเวลาทำอะไรอดีตนางเอกวัยรุ่นคนนี้ไม่ได้เลยจริงๆ หากใครคิดถึงผลงานของอดีตนางเอกวัยรุ่นคนนี้ ก็สามารถติดตามได้ทาง ช่องคู Channel พี เอส ไอ แปดสิบสอง นะครับ
แต่จนป่านเนี้ยจ๋อมยังไม่ได้ให้คุณเขียวอะไรสักอย่าง
ผมรู้สึกมีความสุขในการให้คุณจอมมากกว่า
โอ้อย่าเอาเปรียบสิคะ ให้จ๋อมได้มีความสุขในการให้บ้างสิคะ